พระเจ้าอุเทนเคยเพ่งโทษโพธนาว่าพระอานนท์เป็นคนมักมากเพราะรับจีวรถึงห้าร้อยผืน จะเอาไปขายหรือว่าตั้งร้านค้าหรอ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ พระอานนท์พร้อมทั้งพระภิกษุห้าร้อยรูปนะคะ ได้เดินทางไปยังเมืองโกสัมพีที่พระเจ้าอุเทนเป็นพระมหากษัตริย์ในตอนนั้นนะคะ ซึ่งพระอานนท์พร้อมด้วยพระภิกษุห้าร้อยรูปก็ได้ไปอยู่ที่ใต้ต้นไม้อุทยานของพระราชา จึงทำให้อัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนได้ทราบเรื่อง แล้วก็รู้สึกดีใจมาก จึงไปเข้าเฝ้าพระอานนท์และได้ฟังธรรมะจากพระอานนท์นะคะ ท่านก็มีความรู้สึกปลื้มปิติใจมาก จึงถวายจีวรถึงห้าร้อยผืน พอถวายเสร็จแล้ว ก็กับพระเจ้าอุเทนได้ทราบเรื่องว่าพระนางได้ถวายจีวรถึงห้าร้อยผืน จึงทำให้ท่านนะคะรู้สึกเพ่งโทษโพธนาว่าพระอานนท์ทำไมถึงเป็นคนมากมากเช่นนี้ จึงได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระอานนท์และก็สอบถามถึงเรื่องนั้น พระอานนท์เลยบอกว่าจีวรจะได้นำไปให้กับพระภิกษุผู้มีจีวรเก่าคำคร่า แล้วจีวรเก่าคำคร่าล่ะนำไปทำอะไร พระเจ้าอุเทนถามนะ พระอานนท์ก็เลยบอกว่าจีวรเก่าคำคร่านำไปเป็นผ้ากั้นเพดาน แล้วผ้ากั้นเพดานเก่าล่ะเอาไปทำอะไร เอาไปเป็นผ้าปูฟูก และผ้าปูฟูกเก่าล่ะไปเป็นผ้าเช็ดเท้า และผ้าเช็ดเท้าเก่าล่ะ เอาไปเป็นผ้าเช็ดธุลี แล้วผ้าเช็ดธุลีเก่าล่ะ ผ้าเช็ดธุลีเก่าก็จะเอาไปขยำเข้ากับโคลน ไปฉาบทาผนัง ซึ่งพระเจ้าอุเทนได้ฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติใจ รู้สึกว่าพระอานนท์ท่านเป็นคนที่ประหยัดใช้ของทุกอย่างอย่างคุ้มค่า จึงทำให้ท่านเกิดความเลื่อมใส และก็ถวายผ้าเพิ่มอีกห้าร้อยผืน เรื่องนี้ก็ทำให้ยุ้ยรู้สึกว่าเออการที่เราประหยัดใช้ของทุกอย่างอย่างคุ้มค่าสุดๆจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะยังความเลื่อมใสของทุกคนได้ แล้วก็เป็นการยืดอายุของพระพุทธศาสนาได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ทุกอย่างฟุ่มเฟือย แพง ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาอายุสั้นได้นะคะ เรื่องราวที่ยุ้ยมาเล่าให้ฟังก็จบเพียงเท่านี้ เป็นความประทับใจที่ในสมัยพุทธกาลนะคะ พระอานนท์ท่านได้ใช้จีวรอย่างคุ้มค่ามากๆค่ะ